โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Free Fire แล้วก็มีของใหม่เข้ามานะครับ ก็คือวัยรุ่น Country Country เออวัยรุ่น Country Country นะครับทุกคนเนี่ย แล้วก็พร้อมกล่องศพด้วยนะครับทุกคน ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนนี้นะครับทุกคนมา เราจะมาสุ่มกันเลย ว่าเราจะหมดกี่เพชรนะครับทุกคน นี่เลยกิจกรรมก็จะเป็นตู้สุ่ม แปด ทีนะครับผมการันตีหมดตู้นะครับวัยรุ่นคันทรีนะครับ เป็นวัยรุ่นแบบเม็กซิกันนะเม็กซิโกอ่ะอารมณ์แบบเม็กซิโกเลยดูดิอ่ะโคตรเท่นะ ผมว่าชุดเท่อยู่นะเอาจริง ผมชอบมากชุดแบบแนวมนุษย์แบบเนี้ยแนวแบบเสื้อผ้าแฟชั่นแบบเนี้ย มามันก็มีรถมอไซค์ด้วยนะครับทุกคนโอ้โหรถมอไซค์อย่างเท่เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือกล่องศพนะครับ เวลาเรายิงเขาตุยอ่ะ มาไม่พูดพร่ำอะไรมากมาย แล้วก็ออกสองอันเหมือนเดิมนะครับทุกคน แล้วก็ผมก็จะเอา เอ เค แล้วก็นี่ออกนะครับทุกคน มา มันจะหมดกี่เพชรกันนะครับทุกคนเนี่ย ขอดูก่อน เก้าเพชร สิบเก้า สี่เก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามสี่เก้า สี่เก้าเก้า แล้วก็หกเก้าเก้านะครับ กิจกรรมนี้น่าจะ หมดไม่ถึง เท่าไหร่วะ เดี๋ยวคำนวณก่อน ปั๊บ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 พันสองพันห้าหก หมดหมดไม่ถึง สองพัน นะครับ ประมาณ พันแปดร้อย นี่แหละทุกคน มา ครั้งแรกไปเลย เจ็ดเพชร เจ็ดเพชรเบาๆ อุ้ย เอาดีคนดู เจ็ดเพชร มันใช่เหรอเนี่ย เฮ้ย ผมว่าผมใช้ดวงผมหมดแล้วนะ เฮ้ย ได้ไงวะเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ผมสุ่มแบบครั้งแรกออกเลยอะ คนดู เกินไป ได้เลยว่ะทุกคน พอแค่นี้เลย เจ็ดเพชรพอ นี่อ่ะ ใส่เลยละกันทุกคน ก็เจ็ดเพชรออกอะครับ นอนๆ ดูดี ไปเจอกันในเกมคนดู ไปรีวิวชุดในเกมนะครับทุกคน ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ เอาละครับทุกคน แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดใหม่ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เราก็ได้โดดวงฟ้ามา ลงมาแล้วหลังจากนี้เราก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนมีปืนสองกระบอกเจอคนอีก เปิดไปหนึ่งดอกไม่โดนว่ะ ไอ้นี่มันต้องโดนแล้วคนดู นี่ไง นี่ไง ดาวไปดีน้อง นี่ไงรู้จักวัยรุ่นเม็กซิโกไหมน้องรู้จักวัยรุ่นเม็กซิโกไหมน้องชาย
skill cooldown อยู่
เปิดหีบเหลืองก่อน มีเกาะให้เราไหมโอ้โห ไม่มีเกาะสามเลยวะ รู้จักวัยรุ่น country ไหมคนดูวัยรุ่น country อ่ะ วัยรุ่นเม็กซิโกดูดิชุดโคตรเท่อะเฮ้ยมีคน เหลืองเหลืองไอ้นนท์ให้เหลืองเหลืองไอ้นนท์ให้เหลืองเหลืองโอ้โหไม่โดนหัวสักเม็ดเลยคนดูอุ้ยซ้ายมา โอ้โหไอ้นี่สายแคมป์นี่หว่า ไม่โดนด้วยอ่ะเป้าไม่ล็อกอ่ะคนดู โอ้ไอ้วอลก็จะหมดไอ้วอลเหลือลูกเดียวขออนุญาตถอยก่อน พันยาก่อนตอนนี้เฮ้ยมีคนลงมาคนดู ใครวะลงบนป้ายนี้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย สายแคมหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยได้ยินเสียงวะอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ไง หืมซองเจ็ดปีดีนะยิงไม่โดนผม สามไปก่อนสองคิวแล้วนะครับคนดู วัยรุ่นเม็กซิโก วัยรุ่น country วัยรุ่น country เออ ชื่ออย่างกระเท่อะ วัยรุ่น country โหไม่มีเหรียญอัพสกาเลยอ่ะคนดู เอาไงดีวะ เฮ้ยมีคนดีดมาเอาไอ้นี่โคตรสวย ไอ้นี่ดีชนป้ายหัวแตกก็ดีน้องเฮ้ยมีอีก ไอ้ดอกมีอีกหนึ่งตัวคนดู แดงแดงหัวแตก รู้จักวัยรุ่น country ไหมน้องดูดิชุดโคตรเท่เลยคนดู มีหมวกฟางแบบขาดๆด้วย อุ้ยมี
ไปที่คลังแสง
มีเหรียญสี่ร้อย สวยเลย เปิดดีกว่ามีสกาสามไหมเนี่ย อุ้ยสวยสกาสาม เนี่ยสกาสามแล้วก็ซองยาวเราดีกว่าเราเกมนี้ หมดยังวะเนี่ย ฟาร์มศพเขาดีกว่าน่าจะได้เหรียญอีกอยู่นะครับ เปลี่ยนมาอัพซองยาว มีไหม โอ้โหพอดีเลยหกร้อยพอดี ผมว่าผมขึ้นหลังคาดีกว่าคนดูหลังคาน่าจะได้ยิงสามสี่คิวเลยนะขึ้นไปบนเนี้ย อุ้ยมีคนบวกกันด้วยคนดู มือที่สามหวานเสมอจังหวะนี้นะครับทุกคน นี่ไงนี่ไงนี่ไงเต็มเลยอ่ะ โอ้ดูดิ ตรงไหนวะไม่เห็นเลย เฮ้ยเฮ้ยมีตัวดีดมาคนดูแต่ดีดไม่ถึง ไอ้นี่บื้อจัด อุ้ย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 โอ้ยเกือบหลับ พันยาก่อนโอ้โหฝั่งนู้นสองตัวเลยอ่ะคนดูไหวปะวะเนี่ยเฮ้ย ผมขอพันยาก่อนพี่ใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งยิงผมได้ไหม มาดิ นี่ไงวิ่งมาอย่างนี้ดาวไปหนึ่งดิ นี่ไง โหแล้วซ้ำได้ไหมเนี่ย ฝั่งนู้นอีกคนดูเพื่อนเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกคน ออกมาดิ ไม่ออกมาวะไม่ใจวะ วัดกันไหมอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะวัดกันไหมสกายไม่เจ็บพี่อ่ะวัดกันไหมน้องนี่อ่ะโดนหัวร้อยสี่สองโอ้โหเกือบดาว กระสุนก็ ไม่เยอะว่ะนี่ไงดาวอีกหนึ่ง ซ้ำก่อนเลยเดี๋ยวไม่ได้คิวยิงหัวด้วย เอาไปอีกหนึ่งหัว มาแล้วคิวที่เจ็ดผมมาดิ เล่นแบบนี้ใครไหว ดาวอีกหนึ่ง ซ้ำไปก่อนเลยยิงหัวด้วยไอ้ปาล์มไก่ <laughs> แปดคิวแล้วนะครับทุกคนดูตอนนี้วัยรุ่นคันทรีเรา รุ่นคันทรีคันทรี มาดิ ขออนุญาตพันยาไปก่อนจังหวะนี้ หมดยัง ดาวอีกหนึ่ง เก้าคิวแล้วนะครับคนดูตอนนี้ มีใครไหวกับวัยรุ่นคันทรีกับเราไหม รู้จักไหมวัยรุ่นคันทรีอ่ะ ผมว่าผมลงดีกว่าคนดูน่าจะหมดแล้วนะครับ หมดยังวะ หมดแล้วมั้งลงดีกว่าวะ มีไหม น่าจะไม่มีแล้วนะครับคนดูผมว่าน่าจะลงแล้วแหละ ดูดิวัยรุ่นคันทรี <laughs> มีหนวดด้วย โอ้โหเหยียบไม่โดนโอ้โหครึ่งหลอดเลย เกือบหลับ อยู่ข้างบนนี้หรือเปล่าเนี่ยอยู่ข้างบนนี้หรือเปล่า ไม่มีนะครับ เฮ้ยมีตัวไกล ดาวขออนุญาตซ้ำเลยจังหวะนี้ ขออนุญาตซ้ำเลย ทำไม่โดนด้วย นี่ไงคิวที่สิบเรามาแล้ว ใครไหวกับผมวะตอนนี้เฮ้ยมีคนโดดลงมาคนดู หัวแตกไปดีไอ้น้อง หัวแตกไปดีหัวแตกมีอีกไหมเนี่ยเฮ้ยมีคนชักปืนคนดู ใครมันชักปืนวะเฮ้ย อยู่ในเต็นท์หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ยเต็มเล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 ยโอ้โหหลังมาโอ้โห เกือบ เกือบขิดแล้วไหมล่ะ ดาวหนึ่ง ซ้ำไปก่อนเลย หน้าผมก็มีตัวนะครับคนดูเห็นไหมเห็นแขน แขนโผล่แวบแวบ โดนเปิด เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนพี่ใจ ขอพันยาก่อนได้ไหม โอ้โหพี่ก็รีบเกินมา นายอยากจะวัดนายก็มา โอ้โหไม่ตุยได้ไงโคตรเจ็บเลยนั่นน่ะดาวดิแมวอ้วน ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเฮ้ยจะล้านผมไหมเนี่ยซ้ำก่อนเลยกู ยิงไม่โดนหัวด้วยแอบก่อน เขาได้เปรียบผมนะครับผมต้องแอบก่อนจังหวะนี้ ไม่ไหวไม่ไหวโอ้โห เยอะมาก ซ่อมเกาะไปทีพันยาไปก่อน โอ้โหยิงจังเลยอุตส่าห์วิ่งมาแล้วยังยิงอีกไอ้นี่เกินไปว่ะแล้วก็สอยก็ให้หรอกเฮ้ยมีตัวหน้าตู้คนดู ชุบกันเหรอจ้าน้องสาวให้แดงๆไปหนึ่งดี มาดีมาดี ตามไปก่อนเลยจังหวะนี้สิบสี่คิวแล้วนะครับคนดูตอนนี้ อุ้ย กล้ายิงวัยรุ่นคันทรีได้ไงน้อง วัยรุ่นคันทรีรู้จักไหมวัยรุ่นคันทรีวัยรุ่นเม็กซิโกอ่ะน้อง อุ้ยหลังมาหลังมาอุ้ยโดนหน้าหลังเลยเฮ้ย หน้าก็จะดันมาหลังก็จะเข้าโอ้ยอะไรกันเนี่ย ใจเย็นก่อนพี่ ค่อยๆคุยกันนะ อุ้ยมาแล้ว มาดิ มาดิ วิ่งก่อนวิ่งก่อน ผมว่าผมมีเครื่องดีดอยู่นะผมรอดีดดีกว่าวะแม่งไม่ไหววะ ให้ไปให้ไปงัดกับตี้นี้น่าจะไม่ไหวอ่ะเขาตั้งสามตัวเลยอ่ะคนดู โอ้โหมีตัวหุ่นสลิงมาดักเราด้วยคนดู เกินไปแบบนี้ เปิดเลยดีไหม ดาวหนึ่ง โอ้โหโดนลัด นี่ไงหมดตีไปดีน้อง ไปก่อนเข้าวงก่อนคนดู โอ้ยแล้วหน้าสะพานมีด้วยโอ้โหสวยละกู ขึ้นน้ำก่อนดิ โอ้ยไอวอลก็จะหมดคนดู เอาไงดี ผมว่าผมต้องดีดไปอีกรอบว่ะ ตรงนี้ไม่ไหว โอ้โหเครื่องดีดบักไปแล้วจ้าน้องโอ้ยดีดมาก็เจอคนอีกโอ้โห ทำไมมันซวยอย่างนี้ เอา ชนต้นไม้อีกโอ้โหดีนะมันไม่เห็นผมอะเห็นผมไหมวะ ไม่เห็นว่ะโอ้โหรอดตัวไปรอดตัวไป ยาก่อน แอบอยู่ตรงนี้ดีกว่าวะ เกินไป ตอนนี้คนก็เก้าคนแล้วนะครับคนดู ไม่ดาวได้ไงวะโคตรเจ็บเลยนั่นน่ะ อาร์ พี จี ไปกิน โอ้โหไม่ดาวอีก อาร์ พี จี ไปกิน อีกดอก อีกดอกมีโคโน่ด้วย ไม่แตกเลยว่ะคนดูเก้าคนแล้วว่ะคนดู ขอรีหากระสุนก่อน มีกระสุน เอ อาร์ ไหมโอ้โหกระสุน เอ อาร์ เป็นร้อยลูกเลย แบบนี้น่าจะพอสำหรับที่หนึ่งเกมนี้ มาดิใครไหวมาดิน้องดาวหนึ่งรีบตามก่อนเลยจังหวะนี้ เฮ้ยใต้สะพาน ใต้สะพานมีตัวใต้สะพานมีตัวคนดู ดาวสองมาดิ โอ้ยดาวสองแล้วนะครับคนดู รีบซ้ำก่อนเลย นี่ไงสิบเจ็ดคิวแล้วน้องมาดิวัยรุ่นคันทรีน้องเม็กซิกันเม็กซิโกอ่ะรู้จักไหม อุ้ยอุ้ยอย่ายิงดิไม่มีไอวอลไม่มีไอวอลอย่ายิง อย่ายิงดิเฮ้ยโอ้โหยิงไม่มีไอวอลอยู่ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเฮ้ย เกินไป ดาวดาวหนึ่งมาดิ มาดิ เดี๋ยวได้โดนแน่ตอนนี้คนก็เหลือ สามคนแล้วนะครับคนดูถ้าไม่รวมผมนะรวมผมก็สี่คน โอ้ยของฟูมากเลยคนดู เราจะที่หนึ่งไหมเนี่ยแล้วก็จะถึงยี่สิบคิวไหมเนี่ย โอ้ยของฟูมากมากพร้อมแล้ว สามตัวสุดท้าย เฮ้ยเขายิงกันนะครับคนดูนี่ไงดาวไปหนึ่ง เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้ว มาดิ เจาะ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  เจ็บโอ้โหใต้วออีก เจาะเจาะเจาะ นี่ไงโดนอีกหนึ่งเม็ด เรียบร้อยหมดตีไปดี วัยรุ่นคันทรีรู้จักไหมวัยรุ่นคันทรีน้องวัยรุ่นเม็กซิโกอ่าเป็นไงล่ะชุดก็โคตรเฟี้ยว ถ้าชุดไม่เฟี้ยวผมไม่ได้ที่หนึ่งอันเนี่ยบวกหกสิบเจ็ดเลยว่ะคนดู ตึงจ้าดูดิ รัวแต้มไหลรัวๆเลยหกเจ็ดเป็นไงล่ะคนดู ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับทุกคนโหบวกสี่หกสิบเจ็ดเลย ยิงไปเท่าไหร่
I'm the game champ.
ยิงไปยี่สิบคิวนะครับทุกคนโอ้โหไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
Old news.